สมาชิกวุฒิสภา เป็นร้อยคนครับได้เดินทางไปรวมตัวกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้และก็จะมีการร่วมประชุมพูดคุยปรึกษาหารือกันในวันนี้ สมาชิกวุฒิสภาเป็นร้อยร้อยคน ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกครับ และวันนี้มันมีอะไรวันนี้เป็นวันที่ภูมิธรรมเวชยชัย ในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องในฐานะรองประธานและพันตำรวจเอก ยุทธนาแพรดำในฐานะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เขาเรียกประชุมคณะ กรรมการคดีพิเศษ เพื่อจะมีมติ ว่า จะรับเอาคดีฮั้วเลือกตั้งสว ซึ่งมีความผิดที่ DSI ตั้งความผิดไว้เป็นอั้งยี่ซ่องโจร เป็นขบวนการอาชญากรรมที่ทำลายความมั่นคงภายในประเทศ จะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ หรือไม่ หลายคนก็บอกว่าเสียงไม่พอ เพราะคนหลายคนจะไม่เข้าประชุมถ้าไม่สามารถลงมติได้